สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วครับช่างเหน่งสตอรี่ วันนี้พามาซ่อมตู้เย็นประตูเดียวดีกว่าครับ อาการก็คือ คอมทำงานนะครับมันมีคอมทำงานอยู่นะ แต่ไม่มีความเย็น เมื่อกี้ผมลอง เอาน้ำยา ล้างจานลูกๆดูแล้วนะครับไม่มีฟองอากาศออกมา แต่มัน เป็นเหมือน คราบน้ำมันออกมาอยู่ แต่ผมไม่รู้ว่ามันจะซึมยังไง แต่หาไม่เจอ นะครับอันนี้ใส่หมดแล้วใส่หมด รอสักพักแล้ว อาจจะต้อง ถอดท่อออกมาแต่ถ้าซึมตรงนี้ถ้าผมถอดท่อออกมาก็ไม่รู้หรอกครับว่ามันรั่วตรงไหน แต่นี้ไม่ออกจริง ตู้เย็นค่อนข้างเก่าหลายปีแล้วเขา ซื้อมา300นะซื้อมือสองมาแต่ใช้ไม่ได้ผมก็เอามา แต่ที่เอะใจก็คือตรงนี้ มีรูเล็กๆเหมือน โดนปลายมีดแต่ผมเอาน้ำยาใส่แล้วก็ไม่ออก สงสัยต้องถอดท่อแล้วอัดดูนะครับว่ามัน รั่วตรงไหนโอเค ติดตามกันเลยดีกว่าครับ นี่ผมอัดในโตเข้าไป ในคอมในระบบ ในคอมเลยนะครับ จะเช็ครั่วว่ามันจะรั่วหรือเปล่า ก็ใส่น้ำยาล้างจานเข้าไปนะครับ ถ้ามันรั่วมันจะมีฟองอากาศออกมานะ ตรงไหนที่เราสงสัยใส่ไว้ก่อนนะครับ ว่ามันรั่ว ถ้าไม่มีคือมันจะรั่วภายในนะครับไฟร้อน ไม่ออกนะครับไม่มีนะ เจอสาเหตุแล้วครับ เจอจุดรั่วแล้วดูด้วยกัน ดูนะครับ ขาวๆเนี่ยครับ ต้องอัดแล้วก็รอ พักหนึ่งอะครับมันถึงจะออกมานะขาวๆนี่นะครับ ฟองอากาศที่มันออกมานะครับ นี่นะครับจุดเสีย ส่วนอื่นไม่มีนะครับไม่มีออกมานะครับ ผมไล่ดูหมดแล้ว โอเคครับผม เห็นจุดเสียก็สบายใจครับถ้าไม่เห็นจุดเสียนี่โอ้ เหนื่อยใจครับผม โอเคเดี๋ยวผมก็จะมาเชื่อมแล้วก็ ทำน้ำยาไปเลยนะครับโอเคครับผม อันนี้ผมเชื่อมเสร็จแล้วนะครับ พอเราเชื่อมเสร็จแล้วก็ step เดิมนะครับผมก็เปลี่ยน dryer หรือ strainer นะครับ ต่อไปเราก็จะมา vac ดูดอากาศนะครับด้วยเครื่อง vacuum นะครับ step เดิมๆนะครับ vac ไปก็ประมาณครึ่งชั่วโมง ถึง1 ชั่วโมง นะครับแค่นี้พอ โอเคเดี๋ยวผม vac ดูดอากาศก่อนแล้วเติมยา น้ำยาตัวนี้ คอมตัวนี้ใช้134นะครับ แต่มันเก่ามากเลยมันไม่เขียนบอกนะว่า134นะ แต่ผมจะใช้134นะครับ โอเคครับ พอแล้วครับได้เวลาแล้ว เกือบ1 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปก็ เติมยา น้ำยาผมก็จะใส่เป็น134นะครับ แต่ของเดิมมันไม่แน่ใจนะครับรุ่นเก่าๆนี้น่าเป็น R12 นะ แต่ผมใส่134ก็ใส่ได้ ก่อนเติมก็ เหมือนเดิมก็ปล่อย ไล่อากาศออกก่อน step ผมก็คือปล่อยน้ำยาเข้าไปก่อนนะครับสัก30-40 ปอนด์ครับ แล้วค่อยเสียบ ไฟนะครับ ประมาณนี้นะ ผมก็จะ เอาอันนี้คือยังไม่เสียบปลั๊กไฟนะครับ ใส่น้ำยาเข้าไปก่อนนะครับประมาณนี้นะครับ พอเสียบแล้วแล้วค่อย เติมน้ำยาเข้าไปนะครับทีเล็กทีน้อยนะครับ ตาม step เดี๋ยวจะปล่อยให้มันน้ำยาวิ่งไปเรื่อยๆนะครับ วิ่งในระบบแล้วก็ เข็มค่อยๆลงนะครับ แล้วผมก็จะค่อยๆเติมทีนิดทีนิดเข้าไปนะครับ เข็มเริ่มลงนะครับแต่ถ้าลงแบบเข็มลงมา ตรงเลขศูนย์คือตันนะครับ ใช้ไม่ได้นะ ตันก็คือตันพวกผมเรียกตันชื้นตันในระบบ ก็จะไล่เข้าอย่างนี้นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยว ผมเติมนี้ไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวค่อยมาดูกัน โอเคครับหลังจากที่ผมทิ้งไว้ประมาณสัก3 ชั่วโมงนะ เดี๋ยวมาดูผลงานกันดีกว่า เข็มน้ำยาลงตรงฉีดตรงระหว่าง สีเหลืองกับสีเขียวนะครับอันนี้ถือว่า ใช้ได้เลยนะครับดีนะครับก็คือระดับน้ำยาได้เต็มที่นะครับ แล้วก็ strainer dryer ร้อนนะครับ ด้านหลังหรือด้านข้างร้อนดีโอเคเดี๋ยวมาดูอุณหภูมิกันดีกว่า อุณหภูมิก็อยู่ประมาณนี้นะครับ อุณหภูมิก็อยู่ประมาณ ติดลบกว่าติดลบ เกือบ9นะครับอันนี้คือประมาณ3 ชั่วโมงนะครับก็ถือว่า ผ่านนะครับ แต่จริงๆแล้วผมจะ ต้องลองไว้เรื่อยๆนะครับ ลองไว้สัก10 ชั่วโมงแล้วผมจะมาเทสดูอีกที แต่ที่นี่ก็คือผ่านถ้า ด้านหลังด้านข้างร้อนดีนะครับ โอเค ถือว่า ประสบความสำเร็จนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ ให้ผมได้ทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าทำตามผมไม่ยากครับทำได้ทุกคน ถ้าใครอยากทำนะครับอยากซ่อม โอเคครับสวัสดีครับ